ไปอยู่แนวหลังนะครับไปตั้งเต็นท์รักษาพยาบาลเอาเสบียงอาหารระดมเสบียงอาหารไปช่วยนะครับเครื่องใช้ไม้สอยอะไรไปบำรุงขวัญกำลังใจในพื้นที่ปลอดภัยที่พ้นจากรัศมีปืนใหญ่ พวกเรานี่กองแสนครับรวมอายุแล้วเนี่ยนะครับกองแสนอายุเป็นแสนแสนปีเลยนะครับ เฉพาะผมนี่ นะครับเป็นตัวนำนี่ก็70เข้าไปแล้วนะครับบวก70 70 70เนี่ยนะครับ กองแสนครับกองแสนนะครับแล้วก็ไม่เครียดนะครับพวกเราไปด้วย ใจรักชาตินะครับ แต่ผมว่า คงไม่ทันเรียกพวกเราครับ เกิดปะทะชายแดนเนี่ยไอ้โสโครกวันนั้นนะถ้ามันลั่น RPG มานะก็เกิดการปะทะกัน แล้วมันก็จะลามเป็นปืนใหญ่จรวดนะครับไอ้เขมรนี่มันบ้าจรวดอยู่แล้วนะครับมันปล่อยเป็นบั้งไฟพญานาคเลยนะครับ ปล่อยเป็นบั้งไฟพญานาค พอปล่อยแล้วก็ ไม่ต้องกลัวครับ ภายใน เวลาแป๊บเดียวนะครับใช้คำว่าแป๊บเดียวนะครับต้องไปบอมฮุนเซนเลยนะครับ นะฮะเครื่องบินเรานี่ 15,000 ฟุต นะครับและ mark เป้านะครับ mark เป้า นะครับจบฮุนเซนนะเรารอฟังนะครับ ไม่ยาวแล้วครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยไม่ยาวครับมาเนี่ย นะฮะ รัฐบาลก็มาห้ามไม่ได้ด้วย นะครับกองทัพเขาตกลงกันแล้วนะครับแบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับ ก็ แสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านเตียบันด้วย นะครับ <laughs> ท่านเตียบันได้ครองอำนาจแน่นะครับได้ครองอำนาจแน่นะครับ เตียบันได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ ร่วมกับพรรคฝ่ายค้าน เขมรเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่รู้รีบจบเกมนะคุณเซนลำบากนะมึงลำบากก็แล้วกันนะครับ รัสเซียจะไปได้บทเรียนอะไรแล้วรัสเซียเขาได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยตอนนี้เขาจะขึ้นเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก แซงสหรัฐแล้วนะครับ เอาตัวเสือกเอาตัวตลกไปเป็นประธานาธิบดี ระบบขีปนาวุธสกัดของเขมรใช่ไหมครับ <laughs> ท่านอย่าไปคิดเลยว่ามันจะมีมันก็คุยเพ้อเจ้อไปไอ้ห่ามึงจะยิงบั้งไฟมาสกัดหรือไงแล้วฮุนเซน ประเทศไทยยังไม่มีเลยระบบขีปนาวุธที่สกัดแบบอิสราเอลอิหร่าน นะครับ <laughs> คุยไปเรื่อยเลย นะครับ ประสิทธิภาพดีกว่าบั้งไฟพญานาคหน่อยเท่านั้นแหละ ของเรานี่เราจะไม่เปิดก่อนครับ ผมวิเคราะห์เอานะไม่ใช่มาพูดสนุกนะครับ รอให้ลูกน้องให้ฮุนเซนเนี่ยเหมือนไอ้จ่าโสโครกมันลั่นกระสุนปึ้งมาก่อนเราก็ตอบโต้พอตอบโต้ปุ๊บมันก็จะลามมาเป็น ปืนใหญ่ใส่กันปืนใหญ่ใส่กันทหารอากาศไม่ต้องไปสนใจตรงโน้นเขารับมือได้อยู่แล้วแม่ทัพภาคที่สองบอก ถ้าท่านไม่ช่วย3 วันมันเรียบร้อยหมดนะครับเรียบร้อยเป็นลาบเป็นหน้ากลองหมดอาศัยจังหวะภายในชั่วโมงแรกที่เริ่มปะทะกันเนี่ย เครื่องบินรบเราต้องขึ้นไปเลยพุ่งเป้าไปที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเลย ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเลย เพื่อปิดเกมคนสั่งการ นี่อยู่ถือในกติกา นะครับ หลังสงครามสงบก็ชี้แจงต่างชาติได้ว่าผมต้องจัดการคนสั่งการครับเพื่อไม่ให้สูญเสียชีวิตประชาชน พลเรือนของทั้งสองประเทศ และ นักบินคนนั้น จะกลายเป็นฮีโร่วีรบุรุษในหัวใจคนไทยเลย หัวใจชาวกัมพูชาด้วยนะครับ ระบอบประชาธิปไตยบ้านเรามันเป็นอย่างนี้ นะ คุณไปเลือก ที่คุณบอกว่าเลือกพรรคอันดับหนึ่งแล้วทำไมไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็มันรวมตัวกันไม่พอไง นะครับแต่ถ้าพรรคเดียวอันดับหนึ่งมันเกินครึ่งหนึ่ง250ก็ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนมันยังไม่ถึงนะลูกนะ มันยังไม่ถึง ถ้าถึงมันก็ตั้งเป็นรัฐบาลได้แน่นอน นะครับ โอ้ยเราอย่าไปหย่อนใส่เขตเศรษฐกิจหรือว่า เขาทหารเขาจะพุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธครับที่คลังอาวุธนะที่ฐานบัญชาการที่ฐานบัญชาการ แต่ผมแนะนำว่าให้พุ่งเป้าไปที่กัมพูชาเนี่ยถ้าไม่มีฮุนเซนมันจะสงบเรียบร้อยครับ จะสงบเรียบร้อยนะครับ ถ้าจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตได้เนี่ยเป้าหมายที่สองค่อยเป็นที่ตั้งคลังอาวุธที่ตั้งกองบัญชาการการรบนะครับมันเป็นปกติของการทำสงครามอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปหาเรื่องเราอยู่ของเราแบบสงบสงบมานะครับ เราอยู่ของเราแบบสงบสงบแล้วมึงมาเสือกเองนี่ อยู่เฉยๆก็ยกกำลังรถถังปืนใหญ่มาประชิดชายแดนเราลุกล้ำเข้ามาขุดคูเลต มึงหาเรื่องเองอ่ะย้อนคิดตรงนี้หน่อยสิฮุนเซน นะ ก็พูดย้อนไปย้อนมาอยู่นี่แหละนะครับมึงอยากจบมึงไม่ยากเลยมึงแต่มึงกลัวเสียฟอร์มกลัวชาวบ้านด่ามึงว่ามึงไม่แน่จริงอะ ถ้ามึง คิดได้นะอยากให้ประชาชนเขาอยู่อย่างสงบนะ พรุ่งนี้มึงถอนทหารไปเลย วิ่งหันหัว นะครับลากปืนใหญ่กลับที่ตั้ง ลากรถจรวด นะลากรถจรวดกลับไทยก็ลากกลับด่านมันก็เปิดก็ค้าขายกันเหมือนเดิมบ้าน เรือนติดกันนะครับแล้วก็อย่าทำนิสัยสันดานอย่างนี้อีกนะครับ เลือกตั้งผมว่ามันไม่ได้ละครับเพราะว่าประชาชนเบื่อหน่ายตอนนี้เศรษฐกิจในกัมพูชาแย่มากนะ ประชาชนเขาแย่มากเขายากจนมากนะ เขายากจนมากนะครับ ที่มันประคองอยู่ได้เนี่ย คือแรงงานประมาณ กี่แสนคนก็ไม่รู้นะ500,000 คนล้านคนมั้งที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยเนี่ยส่งเงินไปให้ญาติพี่น้อง ส่งเงินไปให้ญาติพี่น้องในกัมพูชา นะครับและ GDP มันนะครับ มันก็ได้มาจากบ่อนการพนัน ได้จากไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยนะครับ ถึงตั้ง 60% ของรายได้ของประเทศนะครับและรองมาก็การท่องเที่ยว นะครับแต่รายได้เนี่ย มันเข้าตระกูลฮุนเซนมันไม่ไปถึงชาวบ้านชาวบ้านเขายากจนครับชาวบ้านน่าสงสาร เราแยกประชาชนชาวกัมพูชาประชาชนเขมรออกจาก ไอ้ฮุนเซน กับฮุนมาเน็ตนะครับ เราอย่าไปรังเกียจชาวเขมรนะครับเนี่ยกวาดหน้าบ้านผมก็เป็นชาวเขมร 5-6 คนเนี่ย เราเมตตาเขานะครับเขามาทำงาน ให้บ้านเรา เราแยกเพราะพวกนี้เขาก็เกลียดฮุนเซน เขาก็เกลียดฮุนเซนครับเขาก็เกลียดฮุนเซนครับ นะครับ เหมือนกับทหารเนี่ย ที่เมื่อวานเปิดด่านให้ทหารยศพลโทเนี่ยรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนเนี่ยผมไม่ได้เอ่ยชื่อนายทหารท่านนั้นนะครับมาพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ย เราเปิดให้เพราะหลักมนุษยธรรมนะ เพราะพวกนี้นะเขาก็เป็นนายทหารเงินเดือนก็ไม่สูงแล้วครับ นะครับทหารเขมรเงินเดือน น้อยมากครับน้อยมากเขาไม่ได้รวยแบบไอ้ฮุนเซนที่มันกินมันแดกมันโกงบ้านโกงเมืองมันจะไปรักษาสิงคโปร์ได้ เขาไม่มีเงินไปรักษาสิงคโปร์แล้วครับไอ้ฮุนเซนนี่ไปรักษาสิงคโปร์ได้ มันแพงค่าใช้จ่ายแพงครับ เขาก็มาเมืองไทย เมืองแต่ฐานะก็ถือว่าดีนะไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยนะครับแต่ถ้าอย่างไอ้จ่าโสโครกเนี่ยนะครับ ก็โรงพยาบาลประจำอำเภอประจำจังหวัดนะครับแถวอุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ เตรียมรอต้อนรับมันเลยนะครับไอ้โสโครกมึงไม่ต้องเลยนะครับ ไม่ต้องมาเหยียบประเทศไทยเลยนะครับมึงทำอย่างนี้นะครับ มึงดูว่ามึงเป็น คนมีชื่อเสียงในกัมพูชาดังแค่ชั่วข้ามคืนนะครับจำชื่อแม่นเข้าไว้เลยนะครับ ให้ลูกหลานปิ้นติดเข้าไว้เลยนะครับ มาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ต้อนรับครับขับไล่ มันมานี่ขับไล่เลยครับ ไอ้โสโครกมานี่ขับไล่เลยนะครับ ขับไล่เลย แต่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนี่มันไม่มาบ้านเราแล้วผมว่านะ โน่นมันไปสิงคโปร์นั่นครับ นะมันมีเงินนะมันรวย เป็นแสนล้านแล้วนะฮะ ที่กึกกึกกักกักบ้านเราไม่กล้าเด็ดขาดกับมันนี่ก็หวังว่าเวลามีเหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศไทยหากมีการปฏิวัติรัฐประหารก็จะอาศัยหนีไปอยู่เขมรไง นะครับ อาศัยหนีไปอยู่เขมรไงเลยไม่ค่อยกล้าพูดกล้าอะไรนะครับน้ำท่วมปากเขาเรียกว่าน้ำท่วมปากนะครับ หนีไปอยู่ลาวแต่ไปอยู่ต่างประเทศไกลๆมันก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับมันหนีได้3ประเทศใกล้ๆคือ4ประเทศนะครับไม่ไปลาวไปเขมรเขาฮิตกันนะครับ ไปเขมรฮิตกัน เขมรนี่มันจะเวลากลับทางเรือมันก็ง่ายแอบเข้ามาประเทศไทยมาทางเรือก็ง่ายนะครับมาทางเรือได้นะครับ นะฮะแล้วก็ ลาวเขาก็ไม่ค่อยไปนะครับลาวนะครับลาวมันต้องข้ามแม่น้ำโขงนะครับข้ามแม่น้ำโขงแอบเข้ามาบ้านเรามันลำบากนะครับผมว่าไปเกาะสองพม่าก็ได้นะครับเกาะสองพม่าก็ได้นะครับไม่ต้องไปพึ่งเขมรก็ได้นะครับ